เจอ สมศักดิ์ทุบตึกไปครับ damage เรามันชนะทางอยู่อะเผามันให้ราบอย่างเงี้ย เผามายาลาบ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio ครับผม และในวันนี้เรามาอยู่กับเกม Battle Realms กันครับ เดี๋ยวนะ
Yes, my lord.
เววัดทำไมไม่มีข้าวในนี้ คืออะไร เฮ้ย
Moving, master.
มันคืออะไรอะ
Of course, sir.
ผมก็เววอตเหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่มันแบบอะไรกันแน่เนี่ย แต่มันมีเหมือนมีข้าวตรงนี้นะ
Moving, master.
เฮ้ย
With great haste.
งงเลย
Of course, sir.
<laughs> งงเลยครับ เอ้ย มันเป็นแมปอะไรเนี่ย อันนี้ผมลองเล่นแมปที่มันมีคำว่า Zen Edition ดูนะ <laughs> เจอแมปอย่างนี้นี่คืองงเลยครับ รอบนี้ผมคิดว่าจะมาเล่นเป็นนี่นะ เล่นเป็นสไตล์แบบคนเผาเมืองนะครับ <laughs> เล่นเป็นสไตล์นี้นะ ใช้เจ้าตัวไรเดอร์ครับ ในการวิ่งเข้าไปเผาเมืองฝ่ายตรงข้ามกันนะ มา ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องอันนี้ครับ
Moving, master.
ปึ๊บ ฝึกนักดาบเลยครับ เราจะไปช่วงชิงฝ่ายตรงข้ามในช่วงต้นเกมกันนะ ช่วงชิงจังหวะครับ
Yes, my lord.
โอ้แต่ด่านนี้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
I obey.
ไปครับ ใช้นักดาบของเราเนี่ยไป
On my way.
ฟาดฟันฝ่ายตรงข้ามในช่วงต้นเกมครับ เฮ้ย เดี๋ยวผม ปรับแชทเป็น airline ก่อนนะ
Yes.
ไปครับ อุ้ยแหลกนิดหน่อย แต่ได้อยู่
The serpent commands.
The Speed Command
On my way.
ไปศัตรูอยู่ไหน เอ่ย
As you say, the serpent commands.
ฟันแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตฟาดฟัน
Moving, master. Of course, sir.
I obey.
ไปครับ ฝ่ายตรงข้ามมันชนะ
Yes.
damage การฟันนะ ผมก็ไม่รู้เราจะอยู่ไปทำไม
Yes. On my way. On my way. I obey.
โอ้ย นะเพื่อน
With great haste.
On my way. For the serpent.
แย่แล้วครับเราเอาทหารมาตายฟรีเพราะว่า
Yes. Victory!
ฝ่ายตรงข้ามมันอันเนี้ย มันเป็นสายที่แบบป้องกัน
Moving, Master.
damage การฟันในช่วงต้นเกมนะ
Yes, sir.
แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามนี่เขาเรียกว่าบ้านอยู่ใกล้กันด้วยครับ ดังนั้นผมอาจจะเล่นยากหน่อยอะ
Yes.
สู้ยากละเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนี่แบบบ้านอยู่ใกล้กันเกินครับ
Moving, Master. Serpent. With great haste.
ผมคิดว่าเราควรจะที่จะขึ้นฐานม้าเร็วๆนะตอนนี้
Serpent.
The serpent commands.
Yes, my lord.
นะครับ
Moving, Master. Yes, my lord. Moving, Master.
On my way.
ปึ๊บปึ๊บ
I obey.
ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มาเอาม้าเร็วๆก็ดีดิ เริ่มสร้างคนปืนมาแล้วนะเพราะว่า damage ฝ่ายตรงข้ามมันชนะ damage แบบฟันครับ
Yes.
ผมว่าข้าวเราเกิดแค่นี้พอละ ไปครับเรามาเอามาตรงนี้ก่อนนะ
Serpent. Moving, Master, with great haste. Serpent.
Serpent
As you say.
Yes, sir.
ไปครับโอ้ย
As you say.
Yes, my lord.
จะจับจะกดชาวบ้านนะกดใส่นี้เฉย
Yes.
Moving, Master. Yes, my lord.
โอ้
Yes.
On my way.
ชาวบ้านผมทำไมมันวิ่งไปอย่างนั้นเนี่ย
Serpent.
I obey. As you say.
โอ้ เชี่ย ทหารนายเยอะเหมือนกันนี่
With great haste. Moving, Master.
เฮ้ย
On my way. For the serpent.
For the serpent
As you say. Cut them
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โดนลุมอยู่ไม่รู้บ้างเลยเหรอ
Moving.
นี่เนี่ย
For the serpent.
นี่เนี่ย Let's lose
Death to our enemies.
ไปครับ
On my way. As you say.
จะเล่นคนไฟแต่คือตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
Yes.
มี <laughs> แบบบ้านเขาอยู่ใกล้กันเกินอ่ะเราก็เลยแบบไม่สามารถเล่นใน
I obey.
ระยะใกล้อย่างนั้นได้แล้วครับ
Serpent.
ไม่งั้นก็เก็บข้าวเก็บน้ำรออันนี้เลย
Yes, sir. Yes, my lord.
ไปครับแม่ นาง
Moving, master.
On my way. Point the way.
ผมว่าผมสร้างเจ้าตัวฐาน คน เขาเรียกว่าไงอะ
Yes, my lord.
เจ้าตัวฐานคน
Moving, master.
อันนี้ผิดด้านนะ
Yes, sir.
เดี๋ยวไปจับม้าเพิ่มกันครับ
Moving, master.
ฝ่ายตรงข้ามไม่จับม้าเลยนะ
The serpent commands.
ผมคิดว่าผมสร้าง ฐานไอตัว
Of course, sir.
ฐานธนูอ่ะผมควรมาสร้างด้านหน้าเนาะไม่น่าสร้างด้านหลังเลยครับ
I serve, Master.
Point and shoot.
แต่ถ้าเพื่อนผมเล่นเป็นสายปืนใหญ่ล้วนผมอาจจะต้องเป็นสายแทงนะ
Moving.
Yes, Lord.
Yes Lord
On my way.
อาจจะต้องเอาชาวบ้านหนึ่งคนเนี่ยไป
Yes, sir.
สังเวย เพื่อที่จะ มองหาบ้านฝ่ายตรงข้ามครับ
Serpent.
My lord, there's no more water.
Yes, sir.
คนตักน้ำไม่พอเฉย ผมควร
Yes. Crush them. Cut them down.
คัดเต็มดาว
For the serpent. On my way.
โอ
Yes,
้
I obey. The serpent commands.
Yes, Master.
In my sights.
ผมคิดถูกแล้วที่ผมเอาคนปืน
Yes, my serpent.
เนี่ยเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็นเจ้า
Point the way.
ตัวนี่นะครับ
Point and shoot.
แมวน้อง แมว
Of course, sir. Yes, my lord. Serpent.
ฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็น นี้นะ น้องแมวครับ
Moving, master. With great haste.
หนึ่งใน unit ที่ผมคิดว่าเก่งมากเลยนะ
Yes.
Yes, Lord.
น้องแมว เดี๋ยวผมต้องเอาชาวบ้านผมเนี่ยไปเอาม้ามาตักข้าวละ
Serpent. Moving, master.
ต้องเล่นไปสายปืนครับ
For you, my lord.
เกมนี้ ผมคิดว่าฝ่ายตรง ข้ามน่าจะสแปมเป็นเจ้าตัวนั่นน่ะ
As you say.
ไอ
With pleasure.
Berserker อ่ะผมจำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกันน่าจะ Berserker นะครับ
Yes, my lord. Moving, master. Serpent. Moving, master.
อ่ะ
Yes, master.
Point the way. Death to our enemies.
ไปครับ
Yes, my lord.
จัดไป
Serpent commands. Take them out.
Yes, Lord.
Yes Lord
For the serpent.
Moving, master.
Take them out.
จัดการครับ
With pleasure.
Yes, my servant.
จัดการครับไอ้พวกนี้มันแพ้นี่นะ
Yes, master.
ไอ้พวกไอ้ตัวนี้มันแพ้ damage แบบ
I obey, my lord.
การ ฟันครับ
Yes, my lord.
Steady.
เอ้ย
With great haste.
หรือตัวนี้มันแพ้เวทมนต์ นะ
Yes, my lord.
ผมเริ่มจำไม่ค่อยได้นะฮะ
Moving, master.
Point and shoot.
หรือว่าเขาใส่เกราะหรือเปล่า บันแอนด์เมจิกดาเมจ
Like a bullet. Fire when ready. Point and shoot. With pleasure. In my sights. Steady.
เจอ
Attack!
สมศักดิ์ทุบตึก
Cut them down. Point and shoot.
เจอสถานการณ์ทุบตึกครับผม
For you, my lord.
For you my lord
With pleasure. Take them out.
I serve, master.
โอ้ยผมลืมไปว่าพิษมัน
Point and
ฮิวไม่ค่อยขึ้น
with pleasure.
Yes, my servant.
Cut them down. For the serpent.
Yes, Lord. For you, my lord.
For you my lord
Yes, master.
ได้อยู่พอได้อยู่แล้วทำไมม้าตัวนี้ผมมัน
Yes, my servant. I serve.
ไม่ไปตามอันนี้กันแน่
Protect the clan.
มันยังฮิวขึ้นอยู่นะ
Our enemies will fall.
Victory!
เดี๋ยวมันแพ้อะไรเนี่ย แพ้ damage แบบทุบกับเวทมนต์
Yes.
แบบเวทมนต์เราไม่ค่อยมีดิ โอเคครับศึกแรกยังพอเอาตัวรอดไปได้อยู่นะ
Protect the clan. Yes, Lord.
Moving, master. With great haste.
แล้ว
For you, my lord.
For you my lord ไม่ได้เล่นนานครับ ต้องมาปรับตัวนิดนึงนะ
Yes, Lord.
damage ทุบแซงค่า damage ทุบมันก็ต้องเป็นเจ้าตัวนี้
Yes, sir.
โอเคเขาจะเล่นเป็นสาย
For you, my lord.
ระยะใกล้นะ เราก็ต้องเป็น เอ้ย สายระยะไกล โอเคครับ
As you say.
ถ้าเขาเป็นสายระยะไกลเราก็ต้องเป็นระยะใกล้นะ ผมว่าผมเก็บข้าวเก็บน้ำเราต้องเก็บน้ำเพิ่ม ข้าวเราพอละ
Yes, my lord. Of course, sir. Moving, master. Yes, my lord.
เฮ้ย
Moving, master. Of course, sir.
Yes. On my way.
โอเคครับ
With great haste.
ชาวบ้านคนนี้มาสร้าง ป้อมปราการเพิ่มก่อน ป้อมปราการมาสร้างตัวไหนได้เพิ่มได้บ้างเนี่ย
Yes, my lord.
The serpent commands.
Yes, Lord.
The Serpent Command
Going. Fire it up.
ไม่งั้นผมก็ต้องแบบมีโชกุนน่ะแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นอันนี้ด้วยดิ เป็น Warlock เขาต้องแบบเน้น Warlock แบบรัวๆแน่นอนเลย
As you say.
Yes, master.
ถ้าเป็น Warlock รัวๆมันก็หมายความว่า ผมก็จะเล่นเป็น
Moving, master.
ตัวไอ้นั่นไม่ได้อะ ตัวโรนินไม่ได้อะโรนินได้2คนครับ
The serpent commands. Crush them. As you say. On my way.
Yes, sir.
Cut them down.
Yes, Lord. For you, my lord.
ต้องให้ปืนใหญ่ ยิงอ่ะเพราะปืนใหญ่เป็น
Yes, my
damage แบบบันครับ
Death to our enemies. Yes, the serpent commands.
ใช่ใช่ใช่งั้นผมต้องอัพเป็น Assassin Den เพราะฝ่ายตรงข้ามเราต้องเอาตัวนี้ครับ Enforcer นะ
Cut them down. Yes.
Explosive Magic ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
The serpent commands. As you say.
Explosive
Moving, master. With great haste.
รอบนี้โชกุนเอ้ยไม่ใช่โชกุน
Pursuit continues.
ไอตัวนี่ผมอาจจะเล่นยากหน่อยนะ
Yes, sir.
ผมต้องรอบนี้ผมต้องมี Enforcer กับ
Great haste.
เจ้าตัวนี้ครับ
Yes, my lord.
โอ้ยฝ่ายตรงข้ามเอ้ยเพื่อนเราขึ้นคีปแล้วฮะ
Yes, sir.
ผมควรเก็บเงินซื้อคีปไหมอ๋อ Metal Shop ไม่ได้เล่นนานนะ <laughs> ลืมหมดเลยนะพื้นฐาน
Yes, my lord.
Silent, but deadly.
ไปครับเราต้องมี damage แบบ piercing นะ เพราะ ว่า damage แบบฟันเราแบบ <laughs> แพ้ฝ่ายตรงข้ามหมดเลยอ่ะ
It shall be done. Yes.
เราต้องมี Enforcer กับเจ้าตัวนี่นะครับ
As you say.
ไอเจ้าตัวเนี่ย Bandit นะ
By your command.
ผมคิดว่าน่าจะสู้ได้
The pursuit continues.
เนี่ยครับเพราะ Bandit มันเป็น damage แบบเจาะทะลวงครับ piercing
Yes, sir. Moving, master.
ม้าหมด map แล้วเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ว่าพวกผมจับม้าไปนิดเดียวทำไมมันหมด
It shall be done.
map แล้วเนี่ย
Yes, sir.
Let's have some fun.
Let have some fun หรือว่าผมต้องอันนี้ตีฟกิลแล้วผม เอ๊ะมันไม่ค่อยคุ้มแฮะ
I follow the serpent.
Yes, Lord.
With great haste.
เนี่ย เอ้ย
It shall be done.
ผมไม่ได้จะสร้างตรงนี้ ผมจะเก็บเงินสร้างคีป
Of course, sir. Yes, my lord. Moving, master.
Hunt our enemies.
เดี๋ยวผมต้อง จัดให้ พวกนี้เป็นนี่ละ Enforcer ให้หมดเลย เพราะฝ่ายตรง ข้ามเล่นเป็นตัว
All in the plan.
Berserk แบบรัวๆเลยครับ
Yes, master.
มันเป็นชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยงนะ
Moving, master. Yes, sir.
Enforcer แล้วก็เล่นนักฮิวนี่น่าจะดี แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเก็บ เงินเก็บไม้ซื้อคีป เพื่อเราไปสเกลรัวๆเลยฮะ มีแพ้ magic ไหม แย่ ละ Bandit ผมก็แพ้
Our work
magic เหมือนกัน โอ้โห Enforcer ก็แพ้ magic เหลือจะเชื่อ ผมไม่งั้นผมก็ต้องแบบให้ทหารราบผมเป็นอันเนี้ย เป็นแบบตัว Swordsman ล้วนๆเลยครับ <laughs> วางคีปไม่ได้
Of course, sir.
เพื่อนผมไปสเกลรัวๆเลยฮะ
The pursuit continues.
เราเป็นหน่วยแนว หน้าให้ทีมครับ
Hunt our enemies.
โอ้
Yes, my lord.
โอ้ยเพื่อนเอาโรนินมามันอันนี้อะดิ
At once.
เดี๋ยวก่อนนะตะกี้ฝ่ายตรงข้าม
Yes, Lord.
Moving, master. Yes, my lord.
ข้าวผมขาดเนี่ยแต่ว่าน้ำไม่ขาด เดี๋ยวผมต้องแบ่งเป็น2หน่วยครับหน่วยดาบ นี่ ต้องเป็นหน่วยที่เอาไปล้วงไอ้พวกนี้
It shall be done.
หน่วยดาบต้องเป็นหน่วยที่เอาไปล้วงพวกวอลล็อกนะ
Yes, master. For you, my lord.
ส่วนอันนี้เป็นหน่วย ชนของวูฟครับ
No problem, my lord. I follow the
ซึ่งเดี๋ยวผมต้องเพิ่มหน่วย หยุด
Let's wreak some havoc.
ผมต้องเพิ่มหน่วย
Hunt our enemy.
ตบตีตัววอลล็อกเนี่ยละ
Good plan, my lord.
Good plan my lord
All in the plan.
ไม่มีแผนอะไรหรอกอย่ามาพูดว่า good plan เลย
Yes, Lord.
Moving, master.
ไปครับสร้างกระต๊อบเพิ่มนะ ผมต้องส่งชาวบ้านสัก 2-3 คนครับ
Of course, sir.
By your command, at once.
2-3 คนนี่ต้องมาเป็น
No problem, my lord. Drop your weapons. It shall be done. Teach them respect.
Teach 'em a lesson.
The mighty shall rule. Bring them down.
Yes, my lord.
ไปครับ อันนี้หน่วย กำจัด
Destroy the weak.
เหล่า Warlock ทั้งหลาย
Bow to the serpent.
Enforcer ผม
Crush them. Let's cause some trouble.
เฮ้ย ฟัน
Moving, master.
เฮ้ยเฮ้ย
Yes, my servant.
ไปครับ damage เรามันชนะทางอยู่อะ
Hunt our enemy. The mighty shall rule.
Yes, Lord. I obey,
Yes my lord
my lord. For you, my lord. I serve my servant.
ไปครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ
For you, my lord.
เกาะหนักขนาดไหน ถ้าสู้กับ
Yes.
damage ที่แพ้ทางชนะทางกันมันก็ easy อยู่
Yes, master.
Enforcer โอ้ยโอ้ย อันนี้เก่งนะเนี่ย
An easy
ไอตัวตรงนี้ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับ Bandit เราลบเสร็จ เก็บข้าวก่อน เอาข้าวหมด
Yes, sir.
อดกินปะเนี่ย
The pursuit continues.
เรียบร้อยครับ
For you, my lord.
Yes, my lord. I will pay. Retribution awaits. I follow the serpent.
I follow the serpent.
Yes, my servant.
With great haste.
โอเค
Hunt our enemy. Kill them quickly.
Let's break some heads.
It shall be done.
หรือว่านี่จะเป็นจุดที่ผมเล่นผิดพลาดหรือเปล่า
Of course, sir. Yes, sir.
Enforcer Enforcer มาครับ เราถอยกลับก่อนดีกว่า ไม่ไหวครับ
Yes, master.
เพื่อนเพื่อนเผาไฟดิ เผาป้อมไฟตรงข้ามดิเพื่อน
Yes.
เพื่อนเพื่อนเผาป้อมไฟตรงข้ามเพื่อน
Serpent.
Yes, my servant.
ผมว่าอย่างนี้ไม่ชนะเนี่ยเพื่อนเพื่อนเผา Burn tower เพื่อน โอ้โห ผมมาเปิดทางแบบนานมากอะแต่เขาไม่ burn tower ทิ้งอะ
Yes, sir.
ทั้งที่แบบ
Of course, sir.
มันมีโอกาส burn tower แบบ
Yes, my lord. Yes.
เผามันให้ราบอย่างเงี้ย เผามายาลาบ Assassin Den Assassin Den Assassin Den ต้องมาครับ ต้องมีทหารเพิ่ม ต้องมีทหารเพิ่ม
Moving, master.
ต้องส่งไปเพิ่ม ต้องส่งไปเพิ่ม
With great haste.
ถ้าเขามาเร็วกว่านี้นะ ผมพูดเลย มาตอนที่แบบกองทัพผมแบบพีคๆอ่ะ
Yes, sir. Of course, sir.
ต้องสร้างนี่เพิ่มครับ
Moving, master.
โอ้โอ้หิวหน่อยขอบคุณมากครับ จะแตกแล้วไง ทหารผมตรงนี้ เหลือแค่ฮีโร่ผมคนเดียว โอเคครับ ยืนฮิวก่อน
I serve, master.
<laughs> แม่นาง
Yes.
ได้โปรดเสริมกองกำลังด้วย แม่นาง เรียบร้อยครับ ผมว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย แกไม่รอดแน่ แกสร้างทหารระดับสูงเยอะเกินไป โดยที่ไม่อ่านสถานการณ์ แกไม่รอดแน่ โอ้ย
With great haste.
แต่ทหารทั้งสองคน
Moving, master. Serpent.
ไม่ดีกว่า ผมเอาสองคนนี้มาสร้าง
Moving.
tower ตรงนี้ดีกว่าครับ
Great haste.
ยังไม่กดสร้างดีกว่า ปึ๊บ ดูด stamina ครับ ถ้าชายเบ่งกล้าม <laughs> เอาไปดูด stamina ฝ่ายตรงข้ามนะ อันนี้เขาไม่รอดจริงๆละ เนี่ยครับเพื่อน burn tower เร็วกว่านี้นะ ผมว่าน่าจะ GGWP เร็วกว่านี้ครับ
Yes.
นี่แน่ ตอก tower เพื่อนน่าจะขึ้นได้นะ
For you, my lord.
เนี่ยมันต้องคำนึงถึงตัวชนะทางแพ้ทางครับ นี่อันนี้ก็แพ้แบบทุบด้วยนะ เขาสร้างแต่ตัว unit แพ้แบบทุบมานะครับ Enforcer เรานี่เก่งเลย GG ครับผม